Hate these things.
เอ่อสวัสดีครับ
Hurry up, Russell. No time to lose.
สวัสดีครับ
หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเราก็กลับกันมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับตอนนี้ว่างแล้วครับ
ไม่เราต้องบอกว่าวันนี้วันอะไร
วันนี้วันวาเลนไทน์ครับ
ใครบอกวันนี้เขาวันมาฆบูชาโธ่พูดจาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เอ้ยไม่ใช่วันมาฆบูชา <laughs>
นิสัย
อะไรกัน
วันนี้คุณไปทำอะไรมาบ้าง
วันนี้ก
ได้ไปเข้าวงเข้าวัดกับเขาบ้างวะ
็ โอ้ยไม่ได้เข้าเลย
ทำไมอ่ะ
ก็นึกว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาของคนทั่วไป
อ๋ออีถุย
This place must be hundreds of years old.
วันนี้ผมไม่ได้ทำอะไร
Dead for centuries.
วันนี้อะครับ ก็ไปข้างนอกครับ ไปตามภาษาคนที่ ไม่โสด
ที่ ที่อะไรนะที่ไม่โสดเลวสัตว์
ที่ไม่โสด
โคตรเลวเลย
<laughs>
คุณอยากให้ผมมีบ้างนะ
อะไรกัน
หมั่นไส้
เอาเอาไปไหนแล้วเอาไปแล้วเหรอ
เออมาแล้ว
They could be waiting for us in these clefts.
โอเคไปครับ โอเคครับต่อจาก part ที่แล้ว part ที่แล้วเราทำไมเอ่ย
เราไปเอา
อุ๊ย
กรรม
ขอโทษ
ต้องแยกทางแล้วล่ะ
part ที่แล้วนะครับก็คือแบบเดวิดเนี่ยได้มาบุก ได้มาบุกฐาน นี่ปืนอะไรวะเนี่ยสไน เอาดีไหมเนี่ย
ตอนนี้เรามาบุกฐานที่ฐานศัตรูนะครับ
อ่าเรามาเราได้มาบุกฐานฐานศัตรูก็คือแบบว่าเผื่อจะมาเจอลูกส่งลูกสาวเอ้ยกดผิด
ใช่แต่ ตอนนี้แยกกันอยู่นะครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ผมกำลังงงุนงงกับการกดปุ่มหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน เออยิงหัวแตก
อ้าวตายเหรอ
ใช่ คือ จะบอกว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษอุ๊ยอุ๊ยขอโทษ จะบอกว่า
ว่า
ว่าว่าอะไรวะลืม
เอา
เออ ยิงมันยิงมัน ยิงมัน ช่วงนี้นี่ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ
ทำไมครับ
ถึงถึงจะสอบถึงจะสอบเสร็จแล้วก็ตาม
อ๋อพรุ่งนี้ก็สอบโอเน็ต
จะบอกว่าผมช่วงนี้เฮิร์ตด้วยแหละจะบอก
อะไร
แล้วลงตรงไหน
เอา ไหนอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นู่นไงไม่เห็นเลย
ฮะตรงไหนวะลงไงอ่ะ
นี่นี่ช่วยหน่อย
ตรงตรงไหน
เนี่ย ไม่
อ๋อ
ไม่ทำอะไร โอ้ เจ๋งเจ๋ง
กดคิว โอเค ตูม
Good job!
ไปทางไหนอะลงไงอะ
We're gonna cross over!
ลงนี้ใช่ไหมกด F กด F กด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  F กด F เฮ้ยหาที่ลงไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
กรรม
เอ้า <laughs> ลงตรงไหนวะ
อ่ะ
ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับมันลงตรงไหน
ร้อนไหมนะ
มันลงตรงไหนวะ
นี่ไงดูดูดูรอหน่อยดิ
อ๋อเซ็กซี่
ต้องรอหน่อยโอ้โห
โอเคครับวิ่งครับตึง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 ถ้าวิ่งแบบเซ็กซี่เหมือนเดิม
มาเด็
แล้วลงไงกัน
ก็นี่ไง
อ๋อนี่ลงตรงนี้ลงนี้ โอ้โหมึงลงสูงหน่อยก็ไม่ได้ด้วยนะ โอ้ ถ้าลงนี่มึงแบบลำบากมากอ่ะ
ค่อยลง
Cross the beam and get over here!
ปืนระเบิดอย่างนี้หมายความว่าไงผมจะใช้สไนของผมต่อไป
ปึ๊บ เอา
นี่คุณต้องมาตรงนี้เว้ย
เอาเป็นโล่ใช่ไหม
โล
อ้าวทำไมอยู่เหมือนเดิม
อ้าวอ้าว
Jackpot.
อ้าว
เกลียด cutscene จริงๆ
This must be command and control for the whole show.
นะ
We take this out, the whole house of cards comes down.
แจ็คพอต เราเจออะไรดีๆเขาแล้ว
น่าจะเป็นที่ควบขานควบคุมอุ้ยมีคน
วิเด็ก
They're all right.
ลูกมันปะวะ
It's okay.
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
What's your name?
Peter.
โอ้โหเสียงแม่ งเสียง
Gonna be okay, Peter.
แม่งโคตรโตเลย
เสียงแม่งแมน มาก
I got you.
โคตรแมน
โอ้โหแม่งมาอยู่ในนี้
Hey, you're safe now.
ได้ไง
I want my mom and Dad.
โอเคใช่ไหม
When did you last see them? Your mother and father?
In there.
เออเธอเจอเขาครั้งสุดท้ายที่ไหนอ๋อในนี้
พ่อแม่ เราอยู่ในนั้น
Have you seen this girl?
แล้วเคยเห็นคนนี้ไหมเขา
Her name is Layla.
ชื่อเลล่า
I can't remember.
ไม่
Maybe?
ฉันจำไม่ได้เลย
โอ้ มีเด็กเยอะ
There were so many children.
อุ้ยเด็กเยอะ
มีเด็กเยอะ
There?
โอ้มึงมึงโม่เนี่ย
Then they were going to take all the children to the
อ้าวแต่
อะไรเนี่ยเขาบอกว่าน่า
station.
จะเอาไปที่ station ที่ไหนแล้วจะ
That's when I ran away. They say it's a very bad
ไอ้นี่เลยหนีเลยมา
อ๋อนี่หนีออก
Where is this station?
เขาบอกเป็น
มาได้
Easy, Davis.
ใจเย็นใจเย็นไว้
ค่อยๆนะ
I need you to tell me where the station is located.
ฉันต้องการให้นายบอกว่า station มันอยู่
there,
ไหน
where everything floats in the air.
ไอ้เชี่ยลอยอยู่
มันอยู่ข้างบน
Kids
โอ้พระเจ้า
down here
Holy shit
into the earth.
ต้องต้องบินขึ้นไปเหรอเนี่ย
You did good, Peter. I guess this is where we part ways. I'll take the kid back to the A P C.
โอเคเดี๋ยวต้องแยกกันแล้ว เฮ้ยปล่อยดีแล้ว
Well, Paris and Fitzgerald get her running again and bring the kid to safety.
มันจะพามันจะพาปี เตอร์ไปที่ เอ บี ซี ใช่ไหม
Good luck.
เอ บี ซีถุย
ใช่
เอ พีซี
เอ๊ะ
I know you'll find her.
เอ๊ะเอ บี ซี ไม่ใช่แล้ว
โอ้มีการจับมงจับมือจิ้น กันแล้วคู่เนี้ย
What this kid says is true.
ไม่ แล้ว
There's a hole that leads underground beneath this
ไปกิน เด็กแล้วไม่ไม่ใช่
เออกินเด็ก
this gravity anomaly.
เกลียดจริงๆ เลย
Yeah, we can worry about that once we've figured out how to deal with this camp full of Lutadores.
แล้วคือ ท่าลงนี่มึงโดด ลงแบบ ไม่แบบว่าธรรมชาติคนเขาลงกันได้ไหมเนี่ย
Guarding the approach route.
ไปทางไหนต่อไปทาง นี้
Let's take them out before they spot us.
มีหนึ่งสองสามสามคนจัดเลยครับ
เดี๋ยวเอาทนายยิงเอาทนายยิง
อ่ะเริ่มเลยเปิดเลย ว้าวสินะ
ยังอีกยังไม่จบ อะไรอุ๊ยยังไม่โดนเออ ไม่ตายหน้าด้านไม่ยอมตายเหรอ อืมพวกหน้าด้านนี่ไม่ดีเลยนะ ยิงอะไรอ่ะมันจะระเบิดเหรอ
หมดแล้วมั้ง มันคงไม่ระเบิดหรอก เพียงหมดละ
โอเค
ข้างล่าง
ต้องลงไปข้างล่างเฮ้ยที่นี่มันคุ้นๆเหมือนที่ที่เราหนีออกมาปะคือที่เดียวกันปะ
ใช่น่าจะใช่น่าจะคุ้นอยู่เหมือนกันแต่ปัญหาคือทางไหน อ๋อ
ไม่ใช่ที่เราหนีออกมาไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ก็คล้ายๆนะ
เราหนีออกมางงว่ะ
เฮ้ยระวังข้างหน้า
อู้หลบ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 โอ้ยมารยาททางสังคมต่ำตาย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 หัวขาดหัวขาดมันไม่ขาดอ่ะโอ้โหไม่เซ็กซี่เลย
อ๋อหลง
เออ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 อ้าว
เฮ้ยข้างบนข้างบนมีกันเด็กเชอร์ เรียบร้อยล่วง
เรียบร้อยครับแล้วตะกี้มันยิงไม่โดนเราเหรอ
ใช่
โอเคเราไปไหนต่อ
แล้วไงอ๋อ อ้าว
ใช่เหรอ ผมว่ามันไม่ใช่นะ
เออเออ There must be a อ๋อ
งงครับ
แป๊บหนึ่งนะ
คืออะไร คืออะไรครับให้ไปทำอะไรครับ
อ๋อ
ไปไหนครับ คุณทิ้งผมเหรอ
เอ๊ะ
อ๋อคือให้พังประตูใช่ไหม
ใช
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาทางก่อน
่แต่
แล้วตรงนี้มันจะเปิดไว้ทำไมเนี่ยต้องมีอะไรสิคุณ
อ๋อเออนะ
อุ้ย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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
อะไรอะไร อ๋ออ๋ออ๋อ
นิสัยมารยาททางสังคมต่ำมารยาททางสังคมต่ำมารยาททางสังคมต่ำ
ลงเอ้ย เอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
ยิงอยู่ยิงอยู่อือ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 ตายแล้ว โอ้ยปืนอะไรอ่ะ
ปืนก็ปืนกลปืนกลแบบ ติด
อุ้ยไอ้
ยิงทีละยิงทีละนัด
ร้อย
โอ้โหยิงเฮ้ย มีโล่โล่สองตัว ช่วยโล่ช่วยอะไรเหรอ
อุ้ยยิงอ่ะเจ็บอ่ะ ยิงไม่โดน อ้าวเฮ้ยทำอย่างนี้ได้เหรอโอ้นี่ผมเสียกระสุนไปตั้ง
ลอง ได้นี่
ปีแล้วเนี่ย
<laughs>
ลุ้นตั้งนาน เนี่ยได้กระสุนจูกระเบยจริงกระเบลจงกระเบน
ไม่นี่ไง sniper พอดี
ไหนไหน
นั่นไงอยู่ข้างหน้า
เอาเอาเอาครับเอาครับ
ป่ะเอ้ยถ้ำถ้ำมีถ้
ขอเปลี่ยนแป๊บนึงเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึงโอเคไปไหน โอ้ยมันวิ่ง
ำเฮ้ย
โอ้ยยิงมาจากไหนวะ
นี่ไงตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณรอผมก่อนรีบเหลือเกิน
ไปกันมันหาศัตรูแล้ว
I think this lever will lower the bridge.
นี่คือฐานมา แล้วเหรอ
น่าจะใช่แหละ
ฐานมันดูไม่มีอะไรเลย โอเคครับ
ไงเจอแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิดประตูเรียบร้อย
ลง เอา
Did you hear that?
ประตูปิด
แต่ประตู มันฟักยูมากเลยครับ
The gate should be open now.
อ้าวแต่
Let's see if we can get through it.
มันมองไม่เห็น
อะไรนะตะกี้ตะกี้มันพูดว่าอะไรนะ
เราจะไปดูอีกรอบว่าประตูเปิดยัง
ต้องออกไปดู โอ้
อ้าว โอ้มันยิงซะ
Shit. Can't get through this gap. Need to find a way to get this gate fully open.
โอเค ครับประตูไม่เปิดครับ มันจะต้องมาทางนี้แน่นอนครับเป็น
เราก็ต้อง เข้าถ้ำครับเข้าถ้ำ
หลักเขาทำทำอะไร
ใช่ผมไม่ใช่ละ ขึ้นขึ้น โอ้ขึ้นช้าจริง
ช้า
อ๋อนี่ไงเจอคันคันโยกแล้ว
ช้าเกิน แล้วขึ้นไงอ๋อกด F ขึ้นโอเคไป
โยกเราได้ไง
ทำไมต้องทำตัวเหมือนไม่มีแรงด้วยอ่ะ
โอเคเปิดละขึ้นมา
โอเคครับไปทางนี้เปิดประตูโอเค
Check it out! The bridge is down! We gotta hurry!
อ้าวขึ้นลงไม่ได้
ไม่ใช่ นี่นี่ทางนี้ทางนี้ เออถ้าลงเหมือนเดิม
เออ
ทำไมมันต้องทำไมมันต้องทำทำไมมันต้องทำท่าเหนื่อยด้วย
ค่อยๆค่อยๆ slow motion ลงข้างหน้า
เออคอคอขาด
อ้าว อ้าวที่หาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Cover! Good. Guard. Watch out!
ด้านซ้าย to the left ตรงไหนวะ
ดูดูเล็บอุ๊ยอุ๊ย
อ๋อข้างบน
ยิงมั่วเลยที่ผมยิงมั่วเลย
This should help.
ยิงยิงใส่ประตูยิงใส่ประตูเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
Destroy it.
อ๋อใช้ gravity link มั้ง อืม
ใช่เหรอ
เอ่อ on
ใช่ละอ่ะ
ไปดูนะ อ๋อ destroy เหรอ
ปืนอะไร
นี่แหละมั้งหลบหน่อย
ยิงนี้
นั่นเลยเอาเลย
Use your grav link to destroy the gate.
ไม่ใช่ เออใช่ว่ะ เออเซ็กซี่
There are loads of cars here.
ต้องใช้อะไรที่มันใหญ่ๆกว่านี้สิ
ใช่ปะวะ โอ้โหคนเรา
โอ้
ขยับปะ
ก็ขยับไปนะ โอ้ฮะเอ้ยพังแล้ว
เรียบร้อยครับ
Good.
โหคุณนี่ต้องให้ถึงมือผม
Let's move.
อะไรกัน เฮ้ยทำไมอ๋อมีแบบ
โอ้ยโดนผิดมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ยังไงข้างหน้าตัวเลย โอ้โหเฮ้ยมันจะปาระเบิดก็จะไอ้เหี้ยมันวิ่งเข้ามาแล้ว
ยิงเข้ามายิงมายิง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  อ่ะ
มันวิ่งเข้ามาแล้วอย่างนี้ไง
ตายครับตายตายไปครับเออยังไม่ตายอีกดูดิทำไมมันถึกจังวะ
เออมันถึงจังวะ
หลังๆนี้ถึกขึ้นเหรอใส่แบบอัปเกรด
ลบ นับเกตเกาะตัวเอง ข้างหน้า
เออตัวก็แค่เนี้ยยิงตายยากเกิน กระสุนไม่จะหมดอยู่แล้ว เออกระสุนผมจะหมดจริงนะเนี่ย
ก็ลองดูแถวนี้แล้วกัน อืม
โอเค แม่งโกดัง โกดังอย่างนี้แม่งแฟนคลับเยอะเลย
อ๋อ ดังใช่ไหม
แม่งชอบเสียงดังหาไม่เจอชอบเสียงดังคนอื่นเขาก็รู้หมด
เปิดประตูสิ
อะไรวะเขาเปิดตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
อือ ได้กาวิตี้มามีแต่กาวิตี้อ่ะ
มีอะไร โอ้
อุ๊ย cutscene อีกแล้ว
เฮ้ยมันมีใครมองเราอยู่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ๊ย
ใครอะ
อุ้ยโอ้โหแม่งโคตรน่ากลัวเลย
มีคน
Listen! You! Listen to me!
ฟังฉันฟังฉัน
Killing us!
เขากำลังจะฆ่าพวกเรา
Killed many of us already!
เอา
They whip us!
ฆ่าฆ่าทุกคนเรียบร้อยแล้วอะไรวะเนี่ย
Us!
เดพุทอะไรนะ
พอล่า
Or make us dead!
Listen ฟังฟังฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ่านไง
I always listen! Listen or dead, they say! The big ones!
The big one
The big ones!
มี ให้ระวระวัง
ให้ระวังไอ้ตัว ใหญ่ๆเหรอ
Think we should do with this guy?
เออ
Should we let him out? Do you even hear him?
ใคร วะ
He's long gone.
เขาเขาได้สูญเสียความไม่ได้สูญเสียอะไรนะ
นี่ไงไอตัวใหญ่นี่แหละมั้ง
อีบีบีเฮมอสเนี่ยนะ โอ
เฮ้ยแล้วทำไมมัน้
ยเดี๋ยวนี่มันมาอย่างเงี้ย
มาตูรอให้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยสองวิ เฮ้ยหลังเปิดแล้ว
หลังเปิด
พลาดพลาดพลาด
หลังเปิดโอ๊ย
เอาเราเปิดไป
สุนหมด
เรียบร้อย
เอาตายแล้วเหรอ ตายแล้วขอปืนนี้แล้วกันเฮือ
This should help.
โอเค
แล้วช่วยยังไงเหรอ นี่มั้ง โหทำไมมันเลือดไม่ต้องช่วยมั้ง
ต้องช่วยมันเหรอ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นใช่ปะ
ใช่โหทำไมมันโอ้โหนี่ ศพหมดเลยนี่หว่า
เออกดผิดกดผิด เฮ้ยทำไมลูกซองยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนแป๊บนึง ปืนหายไปไหนวะ
โอ้
ไม่โหแม่งแค่หแค่แบบว่าหันหลังไปแบบไม่เห็นนะไม่เห็นไอตัวพื้นที่นั้นก็ไออาวุธก็หายไปแล้ว
ปืนหายใช่ไหม
เออ แม่ง
เปิดประตู
เปิดประตูนี่เรายังไม่พ้นยังไม่พ้นโกดังเลยเนี่ยแสดงว่าแฟนคลับยังมีอยู่
โอ้มันยังดังอยู่ใช่ไหม
เออมันยังดังอยู่
อ๊บลงบันไดแล้วนึงโอ้
นี่ลงลงอะไรลงแบบถลาย เฮ้ยทำไมทำไมอยู่ดีผมอยู่นะโอ้โห
ไหลลงไปเลย สไลด์ลงมา
อืมสไลด์ลงมา มีอาวุธปืน ระเบิดเก็บให้หมดเก็บเก็บทำไมทำไมโต๊ะแม่งเลื่อนเงี้ย
ศูนย์เต็ม โอ้ยจะเอาโต๊ะมาด้วยสิ เอาเอาให้ดูมันเดินเฉยเลย
นี่นี่เรายังอยู่ที่โกดังใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไร สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย นั่นคนเปล่าวะ ใช่นั่นคนด้วยว่ะ
อันนี้มันกู ไหนครับ
เนี่ยดูดิ
ไหนครับ นั่นคนแล้วมันจะเละไหมอ่ะโอ้ยมึงจะไปยิงมันทำไมล่ะ
นึกว่าเอาก็มันบอกมันใช่คนหรือเปล่าก็เลยแบบ
มันยิงเองเหรอ
เปล่ามันยิงได้ ลองยิงสิ
เออหน้าแหกครับเฮ้ยได้กับได้ได้กระสุนด้วยแหละ
เฮ้ยได้กราวิตี้ด้วย
เออเก็บเก็บเก็บได้ของเก็บได้ของ
อ้าว ยิงหมดเลยเหรอ
ชีวิตเท่ากับของ
ชีวิตเท่ากับของ
เอ๊ะพื้นที่มันคุ้นๆไหม
เออมันคุ้นๆนะ
อุ๊ย ต้องเจออะไรแน่ๆเลย
นี่ไงไอ้อ้วนนี่เพื่อนนี่ไง
เอ้ยนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนนายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ ที่เจอ chapter แรกว่ะ
เออว่ะ เออเออเออใช่
ชิบหายนี่มันคนนี่หว่า
ใช่ที่เราเจอ chapter เฮ้ยนี่มันคนอย่างนี้ก็แบบว่าอร่อยเลยดิเข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันถุยคนละคนแล้ว
คนซัด
ทำไงอ่ะ
เหี้ยประตูปิด
เราเราให้ทำไงนะ
มันมีโล่อะ เออโล่ด่วน
เดี๋ยวนะมันต้องทำไงแน่เลย ต้องทำไงแน่เลย
น่าจะช่วยได้มั้ง ไม่เข้าว่ะ อ๋อ
ให้ยิงยิงได้ยิงได้
เนี่ยเลย
ไม่เข้าละ ปาระเบิดครับอย่างนี้มันต้องปาระเบิด
มันไม่เข้ามันติดเกาะ
ต้องยิงอะไรกาวิตี้เหรอ
มั้ง
ไม่ใช่มั้ง
เมื่อกี้จู่ๆมันเลื่อนมันลดอะ
โอ้ยโอ้ย แม่งคนเต็มไปหมดเลย โดนเป็นทาสไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
เออทำไม นะทำไมไงนะ
เดี๋ยวเก็บของ
เออมันจะยิงแล้ว
อ๋อต้องรอให้มันยิงก่อน
นี่แหละ
ยิงครับยิงโอ๊ยไม่ทันแล้วครับ เก็บครับผมขอเก็บปืนแป๊บนึงนะ เก็บกระสุนปืนแป๊บนึงนะ อุ้ยโดนฟันโดนโดนฟัน
วางโอ้โห
แบบไม่มีมารยาท อุ้ย อุ้ยอุ้ย อีอ้วนอีอีอ้วนไฟลุก อ้วนไฟนั้นได้มีโล่ มันมีโล่อะไรของมันวะ พลังงานรอบตัว
มา ระวังเฮ้ย ยิงเลยยิงเลย
เออยิงยิงโอ้ยอุ้ย
โอ้ โห
แม่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมีอาวุธลับ
มีโซ่มีโซ่เอ้ย
อื้อเอื้อ อุ้ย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 มึงกินเยอะไปปะเนี่ย อืมยิงยิง เร็วสิรีบรีบปล่อยพลังงานของมึงออกมาซะปล่อยไขมัน
<laughs> โอ้
ยะโอ้โห เออเออ เออเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา
ทำไมคนมันดูไม่มีกระดูกอย่างนี้วะเนี่ย
ก็มันเป็นทาสไง
เป็นเยลลี่
เอาแล้วมันจะยิงแล้ว
ยิงเลยยิงยิงดีมากยิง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 
เฮ้ย
ยิงโอ้ยยังไม่ยอมตายอีก
อีกนิดนึง
กระสุนแป๊บนึง ใครเขาแหกปากวะ สู้นานมากเลยอะ
เออ
ตายซะเอื้อเอื้อหัวขาดเฮ้ยโอ้โห
โอ้โดน
โอ้
อ้าวล้มแล้วชิบหายแล้ว
โอ้โหเป็นชุดครับ มันฟาดแบบเป็นชุดครับยิงเลยยิงก่อนยิงก่อนก็ได้ยิงก่อนก็ได้ไม่ทันละไม่ทันละ
F F F F
เอ อ นี่แบบต่อหน้าต่อตา
ชุบต่อหน้าต่อตา
ช่วยแบบช่วยแบบต่อหน้าต่อตา
หลบว่ายิงแล้วยิงแล้ว เรียบร้อย
เอื้อ เรียกเป็นตัวล่อใช่ไหม
หนักเกิน
หนักเกิน โอ้ยมันแบกถังแก๊สไว้ข้างนอกโอ้ยยิง ตายแล้วเหรอทำไมตายง่ายจังวะ
อะไร
ตายละ
โอ้ที่ตามตามฉบับเดิม
ตามตาม ตาม ตามฉบับเดิมแม่งได้ของใหม่มาอีกแล้ว
Hell out of here.
แสดงว่ามันต้องมีโล่แน่เลยดูดซับพลังงานได้
เป็น
Davis, look! This mechanism controls the gate.
High Gravity High Gravity Power
We can manage to open it if we can get out of here.
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงดึง
เอื้อ อ๋อก็จะยกขึ้นเรื่อยๆโอเคโอเคมันจะเพิ่มพลังงานใช่ไหม
แล้วมันเปลี่ยนกลับยังไงอ่ะอ๋อกดชิป
โอเคครับ ใช่เหรอกดชิปเหรอ
นะ แล้วก็มีโล่ นี่ไงมีโล่
ทำอะไรได้
อ๋อแต่พอมี
มันมันทำอะไรได้ครับ
Hope Banks and the guys leveled this house of freaks. There aren't too many left here to kill.
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
Yeah, right.
เดี๋ยวก่อนเราเราเราห
You should thank us for that.
ยุดพักกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้าอย่าถามว่าทำไมคลิปนี้ถึงสั้นจังนะเพราะว่า
พรุ่งนี้สอบ
ใช่พรุ่งนี้สอบครับพรุ่งนี้สอบโอเน็ตครับผม จริงๆเราก็แบบว่าว่างๆก็เลยแบบมาแวะอะไรอย่างนี้
มาเล่นสักพัก
โอเคแวะเล่นสักพักหนึ่งก็อะไรก็อย่าง นี้ครับโอเคครับเราก็
Hey, Davis.
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ
Where do you think that station is that the kid was talking about?
ครับวันนี้ขอให้ทุกคนที่มีความรักนะครับก็ มีความสุขกัน
He said they took children somewhere through a hole in the ground.
มากๆถ้าเกิดทะเลาะกันก็
It must be down there somewhere.
ค่อยๆคุยกัน นะครับพูดจากันดีๆนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้
Yeah,
ก็
probably down that way. Let's get down there and see what we can find.
ลา กันไปก่อนขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ